สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ETONO หนึ่งสี่สี่สาม วันนี้เราอยู่ใน map เอ่อชื่ออะไรไม่รู้ผมไม่ได้ปรับภาษาอังกฤษนะคือก็คือทุกๆวินาทีคุณจะได้รับ สมองนั่นเอง แบบนี้ผมเมื่อกี้ผมเข้าไปเล่น แล้วก็ rebirth ไปรอบหนึ่งนะก็เล่นแป๊บเดียวนะแต่แบบนี้ก็สนุกนะแบบแนว เอ เอฟ เค เพลินๆนิดหน่อยเราไปเริ่มกันเลย โอเคเราเข้ามาแล้วนะก็คือ เกมเนี้ยจะให้เราเพิ่มสมองไปเรื่อยๆนะ ก็เดินไปเลยบวกห้า ไอ คิว บวกสิบ ไอ คิว ลบยี่สิบลบสิบห้า ลบสี่สิบห้า แล้วก็จะไปเอา win กันนะ เย่คือการ rebirth ก็จะมีเงื่อนไขนะรอบแรกก็ประมาณหนึ่ง rebirth รอบที่สองก็สาม rebirth เอ้ยสามอ่ะสามชนะโอเค โอเคเราก็จะ up จากคูณหนึ่งเป็นคูณสองนะสาม Robux เองถูกๆเพราะว่าผมจะหมดแล้วเนี่ย เหลือยี่สิบสอง จัด โอเคทำงานแล้วต่อไปห้าเองเหรอ อยากจ่ายนะจัดไหม จัดก็จัดรออะไร ต่อไปเก้า Robux ทำไมมันถูกจังอะ เมื่อเก็บไว้ดีกว่า ไป เอ้า อะไรอ่ะ พี่ไม่รอหลอดมันเต็มก่อนแล้วพี่ค่อยเล่นนะครับ เอ้ยมัน มันอย่างนี้ได้ปะ ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้โหหรือว่าจะเกรียนเกมได้ นี่คืออะไรอ่ะ ซื้อ กดคูณน่าจะคุ้มกว่า โอ้ยไม่ไหวละ จ่ายไปเลยกันเก้า Robux คูณแปด ทำไมสิบห้า Robux คูณสิบหกอ่ะไม่เอาไม่มีตังค์แล้วไม่ได้มีอยู่ หมดแล้วหมดตูนแล้ว โอ้ย win หายหมดเลย นี่อะไรอ่ะเลเวลหนึ่งแล้วเอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้เลเวลอะไร อ๋อ how to play โอเค แล้วก็สามสิบห้า หกสิบห้าเจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ เฮ้ยสาม win เลยเหรอ rebirth เท่าไหร่ ยี่สิบ สี่ต่อวิ โอ้ มีไข่ให้เปิดไหม แล้วทำไงถึงจะได้เปิดไข่อะ รอเวลาเหรอ โอ้ my god เดี๋ยวจะ ขออนุญาตฟาร์มวินนะเอ้ยไม่ไม่ใช่ ตอนนี้ต่อไป ห้า win เดี๋ยวผมจะขอ rebirth นี่ไง นั่นคือ get to back เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น win ไอ้นี่เราเราไอ้นี่เหรอ rebirth จากยี่สิบสี่เป็นสามสิบสองอุ้ย เติมแล้วดีจริงๆ ต่อไป เชฟแปด ลุยเลยเราชิลอยู่แล้ว win เราเอ้ยสมองเราเพิ่มขึ้นขึ้น บ่อยขึ้นไวมาก เดี๋ยวผมว่าผมจะ rebirth เอ่อเอ้ย rebirth หรือไปเลย ไปเลยก็ได้นะ ดูจากด่านแล้ว เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า สิบห้า win โอเค สิบห้า win แล้ว ลุย แพ็กชนะอะไรเนี่ย ไม่เอา ผู้หญิงคนนี้เขากี่ win เนี่ยทำไมเขาเดินผ่านนะ สามสี่ win เลยเหรอ ต้อง obby เหรอ ทำไมทางมันเหมือนทางเลยเนี่ย Join the group to get สอง speed อ่ะ what อะไรสอง speed อะไรอ่ะ จะวิ win ลบเยอะอยู่เด้นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บ win แล้วก็ไป rebirth นะ ตอนนี้ rebirth สำคัญมาก เสียงอะไรแปะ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  มันคือเสียงอะไรอะ เสียงโดสีแดงเหรอ ใช่ เสียงโดสีแดง โอเค สี่สิบ rebirth เอ้ยสี่สิบวิ สี่สิบต่อวิ อีกสามนาทีเปิดไข่ได้ จากสี่สิบเป็น สี่สิบแปด ทำไมอะ คูณแปดเพราะคูณแปดเหรอ อ๋อ ฮะ วันนี้ไม่ค่อย get แล้วกัน แต่วินเราขึ้นไวเอ้ยไม่ใช่วิน ชอบเรียกวินอะรีเบิร์ดเราขึ้นไวไม่ช่วย สมอง เว้ยนี่ ขอย้ายฟาร์มนะ เจอกัน ทุกคนครับผมผมเจออ่าพี่เบิ้ม ดูบักดูกล้ามเขาดิบักใหญ่อ่ะ อันนี้คนไทยหรือเปล่าเนี่ยเสื้อไฟเอ็ม หรือเปล่าไม่ใช่เสื้อไฟเอ็มไหมอ่ะ ทุกคนเอ่อตอนนี้ไข่เปิดได้นะครับ เลดเลดี้แล้วเด้ กดเลย มันให้ให้อะไรอ่ะ ให้คิวเหรอ ใช่เหรอ โอ้ดี เหมือนจะให้ ไอ คิว ต่อวีนะเมื่อกี้ผมอ่าประมาณหกสิบกว่าตอนนี้มันแปดสิบแล้วนะ ไม่รู้ว่าถาวรหรือเปล่านะ ดูนะนะจากแปดสิบมันจะเป็นเท่าไหร่ เนี่ยเป็นเก้าสิบหก ตอนนี้เอ้ยไข่ ไข่มันบวก สมองเรานะ เฮ้ยดีอ่ะดีกว่าเกมพาร์ทเยอะเลยได้วินด้วยเนี่ยเห็นป่ะได้สี่สิบห้าเนี่ยเมื่อกี้มันมีสามสิบมั้ง ไปเลยดีกว่า level three level three เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเป็นอย่างเงี้ยเหรอ ชิล มั้ง ชิล พันห้าอุ้ยอุ้ยไม่อาจจะไม่ชิลนะ แต่เรามีวินเยอะเอ้ยเรามีอันนี้เยอะไม่เป็นไรน่าจะได้สิบวินถึงอุ้ย นี่แหละของเด็ด เดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนเมื่อกี้เห็นมินิ ไข่อีปิกอะ มาเปิดก่อนนะ จากเก้าสิบหกเป็น ร้อยสามสิบหกได้สามห้าวิน ของดี มันจะมีเหรอเราบวกร้อยห้าสิบสามต่อวิ ว้าวว้าวว้าว เขามีเก้าพันวินโอ้โหเขาโหดจัง มีกี่ด่านอะ ก็ ก็น่าจะแบบ อ่า ก็ไอ้ข้างล่างก็เป็นตัวคูณ คูณนี่นี่ คูณสมอง ส่วนไข่ก็จะให้บวก อ่า สมองเหมือนกัน สมองเพิ่ม บวกวิ สมองต่อวิเพิ่ม กับให้วิน ถือว่าของดี โคตรจะของดี เดี๋ยวผมจะ เอ เอฟ เค ยาวๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันตอน ตอนอนาคต <laughs> ดูก่อน ว่าจะได้เท่าไหร่ ทุกคนครับ ทุกคนเมื่อกี้ว่าผมจะเจอนักแข่ง ไม่รู้คนนี้แบบเขาอยู่ดีเขาลอยขึ้นไปอ่ะ ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวรอรอดูเดี๋ยว เนี่ยไอคิวเขาเหลือศูนย์เนี่ย เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เฮ้ย เลือนจัด ว้าว pro players guys เจอ pro player เจอ pro player ทุกคน pro player หรือเป็นแอดมิน ไม่รู้แต่ ฮะ เนี่ย ไม่มีอะไรสปาเต็มเลย เนี่ย โป อันตรายอันตราย เดี๋ยวผมจะขอออกไป join group ก่อนเพราะว่าเห็นเขาบอก join group แล้วได้สอง speed นะ จะได้ไวๆนะ เราไป join group มาแล้ว ดูดิ เนี่ย มันไวขึ้นมากๆ แต่ดูด่านดิ มันเลยผมจะเล่นจบไหมอ่ะ เพิ่งมาได้แค่นี้เอง โอ้ย ไอจะบ้า ต่อไปเจ็ดสิบวิในการ rebirth นะ เออเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวจะไปดูตรงประตูว่ามันใช้เท่าไหร่ ถ้าประตูใช้น้อยกว่าเราก็จะไปประตูก่อน ประตูใช้เจ็ดสิบห้า เอ่อ มัน เราไปประตูถัดไปแล้วกัน rebirth ไว้ไอ rebirth ไว้อันหน้า อันแบบ rebirth ไว้ที่หลังเลย ขออนุญาตฟาร์มนะครับ เดี๋ยวนะ ข้างล่างเห็นเหมือนผมไหม เกิดอะไรขึ้น อ๋อแบบอ๋อทุยตกใจนึกว่าบั๊กแต่มัน มันคูณมันให้ไปคูณสองเนี่ย แต่ถ้ากดซื้อมันก็คือ ตัวคูณระดับสี่ก็คือสิบหกนะ อย่ามาเล่นกับผมแบบนี้ พี่ไม่โอเค เริ่มเริ่มเริ่มละ เริ่มเริ่มขี้เกียจละ เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะ เมื่อไหร่จะจบเกมนี้ โอเค โอเคเราแปดสิบวิแล้วเราไปกันเลย ว้าว ต่อไปเป็น ไอ คิว เหรอ ต้องสอง ไอ คิว แล้วเราฉลาดเมื่อกี้ ยี่สิบวิน ว้าว ที่มันต้องอย่างนี้ไม่ใช่เหมือนเกมนั้นนะเออแบบนั้นอะวิน กักวินไปหน่อย กักแบบเลิกกักแล้วแล้วก่อนนะเต็งอะเออ ตอนนี้รอ rebirth จะเอาเป็น rebirth สิบห้าละกัน แล้วก็เปิดล็อกอีกด่านหนึ่ง ไหวไหม ดูก่อน ใช่ใช่เอาเป็น rebirth สิบห้า แล้วก็ เปิดล็อกอีกด่านหนึ่ง ขี้เกียจมากตอนนี้ เดี๋ยวคนดูหาคนดูก็จะหาว่า เนี่ยพี่ขี้เกียจ ผมขี้เกียจ เออ ขอโทษได้ไหมล่ะ ที่ขี้เกียจอะ เออ มันก็อาจจะมีบ้างเพราะผมก็เป็นมนุษย์ เออ ได้สิบสี่แล้ว โอเค ต่อไปร้อยสี่สิบตอนนี้เราบวกสองร้อยสี่สิบแปดต่อวินะ ถือว่าดี ถือว่าแทบเยี่ยมยอดเลย โอเค รีเบอร์สิบห้าแล้ว ใช่ไหม ใช่ ready แล้ว พวกครับผมเจออ่าจากเรื่องอ่ะโจโจ้นะ มันชื่ออะไรอ่ะ โจ เอ้า เฮ้ย พี่หายตัว ตึง โอเคเราปลดล็อกอีกด่านได้แล้วเย่อุ้ยต่อไปสองร้อยสองร้อยกับสี่ร้อยโอ้ยท้อแล้วไม่เอาแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเล่นด่านนี้ผ่านแล้วไปไปมันเป็นทางอย่างเงี้ยผมว่ามันแต่เห็นว่ามันมีสอนชี้ซะแล้วมันต้องแบบไอ้นี่ดิทางต้องเลือกเขาทำระบบผิดหรือเปล่าแปดร้อยผมนึกว่าแปดพันโอ้โอ้ไม่ได้ดู โอ้โหโอ้นี่มันมันเนียนนะเนี่ย เนียนหาเนี่ยงั้นต้องค่อยๆเดินนะทุกคนห้าสิบวินถึงวะสี่สิบเองเหรอไปฟาร์มด่านนู้นน่าจะไวกว่านะร้อยแปดสิบห้าเป็นสามร้อยสิบห้าเย้ในช่องเซิร์ฟเหลือผมคนเดียวแมวคนเล่นน้อยหรือยังไงเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเลยเหรอโอ้เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ผมไปคำนวณแล้ว เรามีตอนแรกแล้วก็ไอ้คูณหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบปกติของเราตอนนี้เราน่าจะตอนนี้เราน่าจะเป็นคูณสิบสี่อยู่มั้งตอนนี้เราน่าจะเบอร์ดีเบอร์สิบสี่เดี๋ยวเราจะเอาให้มันเป็นเบอร์สิบห้านะให้เป็นสิบหกอะเออก็ไวอยู่นี่หว่าถ้าเราเป็นนะมันได้ ผมว่านี้ไวกว่าเยอะเลยขอถามคำพูดแล้วกัน อุ๊ย อีกสิบวิน อีกสิบวิน ไม่ยอม ไม่ยอม เย้ เรา rebirth สิบห้าแล้ว เย้ เราปิดคลิปได้แล้ว เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะ ไม่ใช่เป็นเป็นกำลังใจผม ถ้าถามว่าแบบนี้เป็นยังไงก็สนุกอยู่นะ ก็เพลินๆดี แต่ถ้าใครแบบไม่ชอบรอไม่ชอบอะไรก็อาจจะเบื่อนิดหน่อย แต่ถ้าแนะนำก็มาเล่นลองเล่นกันได้ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เย้ ให้เจอกันครับ บ๊ายบาย